อ่ะปล่อยอาเนียมาเลยฮะนี่เลย buff หนึ่งทีปิ้งปิ้งนี่แล้วก็เดินไปนะครับ ปึ๊บ ปิ้วนี่เห็นไหมตำแหน่งของลำนำเนี่ยมันมักจะไปตกตรงจุดเขาเรียกว่าจุดของบอลอะบอลไปตกตรงไหนก็ลำนำติดตรงนั้นนะครับเนาะถ้าแบบมันโยนบอลไปข้างหลังนะก็จะติดข้างหลังด้วยสำหรับน้องอาเนียเนาะ อ่ะปล่อยมา ฟึบตำแหน่งบอลตกตรงนั้นเห็นไหม ตำแหน่งบอลไปตกตรงนั้นครับก็คือมีตัวหนึ่งที่อยู่ตำแหน่งตรงนั้นพอดีประมาณนี้แล้วถ้าได้ buff ด้วยนะโอ้โห ชึบลำนำติดตรงนั้นเนาะดูสังเกตที่ตำแหน่งบอลครับตำแหน่งบอลไปตกตรงไหนเนี่ยมักจะมีตัวลำนำหนึ่งตัวตรงนั้นเนี่ยที่ถูกลำนำอยู่นะครับนะ ชึบไม่มีการข้ามเนาะ skill ลำนำมันเหมือนเป็นการแบบปาลำนำไปตำแหน่งบอลเฉยๆนะครับแต่ skill เนี่ยมันยังไล่จากข้างหน้าสุดไปหลังสุดเหมือนเดิมนะครับของระยะ skill เขาเนาะเห็นไหมข้างหน้าสุดก็ขึ้นพลาดเหมือนเดิมนะครับอ่ะตำแหน่งบอลติดข้างหน้าเห็นไหมตำแหน่งบอลโดนข้างหน้าลำนำก็ถูกข้างหน้าครับแต่ถ้าตำแหน่งบอลอยู่ข้างหลังก็จะไปลำนำข้างหลังนะครับนะโอ้โหดูดิ skill ยัดหน้าบ้านได้เลย เขาใช้ลูเดียสเหมือนกันอ่ะ9ดาว max ลองสู้หน่อยทีมนี้อาจจะแพ้เนาะอาจใช้คำว่าอาจจะแพ้เพราะว่าดูท่าแล้วเขาน่าจะเก่งกว่าเรา แต่เราก็มีเทคนิคการเล่นของเราอยู่ อมตะไปฮะปึ๊บ ปึ๊บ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 ลำน้ำติดหน่อยเร็ว ลำน้ำติดหน่อยเร็ว พัดกลับไปก่อนฮะ โอ้ย เราพัดช้าไปหน่อยหนึ่งแน่เลย รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย skill ติดแบบ skill ติดเร็วมาก แข็งสักเล็กน้อยฮะแล้วก็รีบให้กับปะคลิไปหน่อย อันนี้ลำน้ำหน่อยจังหวะนี้ อันนี้ฮะ ไม่มี <laughs> ไม่มีอันนี้นี่ติด power ตัวหนึ่ง โอ้ ID ระดับนี้คือ ID ระดับนี้ไม่ต้องพึ่งลำนำแล้วคือสบายอ่ะโอ้ที่ โหนี่ผมแบบนี่ผมเล่นกับทีมระดับ ขนาดนี้โอ้โหไม่เคย นี่สินะพลังแห่งเทพ <laughs> ไม่เคยจับ ID ที่แบบ ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับเนาะโอ้โห คือแบบมันเล่นง่ายมากอ่ะ นี่กระปะพรไม่ตันด้วยนะที่ถ้ากระปะพรตันนี่ไม่อยากจะคิดเลยว่า ID นี้จะแบบ top ตำนานขนาดไหน หรือว่า ID นี้ top ตำนานฮะไม่แน่ใจ โอ้ยโหด เคิร์ดรีวิวน้องอาเนียไม่รีวิวทีมนี้